สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง โจรสาวสลับร่าง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ซิงซื่อมาส่งเหมยวีซ่านที่ห้องพัก ถูกย่างย่างกับเพื่อนของนางกล่าวหาว่า เหมยวีซ่านกับนางเอก ดักตีพวกนางจนนางหมดสติ เหมยวีซ่านปฏิเสธตาใสว่าไม่ใช่ ย่างย่างกับเพื่อนของนาง เดินชนประตูจนหมดสติไปเองต่างหาก ย่างย่างปฏิเสธ นางบอกว่านางจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องฮองเฮา ในตอนนั้น พระเอกอุ้มนางเอกกลับมาพอดี ย่างย่างเลยฟ้องพระเอกว่า นางเอกไม่ยอมอยู่ในห้องกักตัว นางเอกบอกว่านางไม่ผิด นางไปทำธุระให้พระเอก สองสาวก็ไม่ยอม เหมยวีซ่านจึงพูดขึ้นมา ตั้งใจยุแยงให้พระเอกกับฮองเฮาทะเลาะกันหรือไร พระเอกช่วยย้ำเขาเห็นด้วยกับคำพูดนี้ของเหมยวีซ่าน สองสาวจึงยอมรามืออย่างไม่พอใจ นางเอกถูกพาไปพักในห้อง เหมยวีซ่านอยู่ดูแลบาดแผลให้ สั่งนางเอก ช่วงนี้ไม่ต้องไปสำนักศึกษาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นางจะทำแทนเอง วันแรกชีวิตของเหมยวีซ่านก็ทุลักทุเลเลย นางพยายามจับไก่เพื่อเอาไปตุ๋นยาบำรุงนางเอก แต่จับไม่ได้เสียที จนถึงตอนบ่าย นางเอกก็ยังไม่ได้กินข้าว พระเอกมาหานางเอก ถามอาการนาง เมื่อเห็นวิธีการที่เหมยวีซ่านดูแลนางเอก เขาไม่วางใจ เลยพานางเอกไปพักที่ตำหนักบูรพา ฮองเฮาไม่สบายใจที่ช่วงนี้ เกิดเรื่องขึ้นกับพระเอก ด้านพระเอกก็สั่งพ่อครัวในวัง ตุ๋นยาให้นางเอก โดยใช้โสมป่า นางเอกกินจนรู้สึกเหมือนจะตายแล้ว สาวใช้จึงถาม แล้วนางเอกอยากกินอะไร ปรากฏว่า ของที่นางเอกสั่ง คือไส้ตุ๋น เต้าหู้เหม็น ล้วนเป็นของที่ส่งกลิ่นเหม็น เลยต้องมาขออนุมัติจากพระเอก ซึ่งเขาก็ขยันตามใจนาง แต่พอได้กลิ่นตัวเขาเองก็ต้องรีบหนีเช่นเดียวกัน ไปเย่เริ่มสงสัยแล้วว่า ร่างที่แท้จริงของนางเอกนั้น คือองค์หญิงเซิงตง แต่เขากังวลว่า ตระกูลเหมยจะได้รับอันตราย จึงยังไม่กล้ารายงานเรื่องนี้ให้พระเอกหรือฮองเฮาทราบ บาดแผลของนางเอกหายดีหมดแล้ว เพียงแต่ใต้ผิวหนังยังมีเลือดคั่งอยู่ ราชครูโจวคิดใช้ปลิงดูดเลือด แต่นางเอกเกรงใจเลยไม่กล้ารับน้ำใจนี้จากเขา ซ้ำยังจำได้แล้วว่า วันนี้คือวันพระจันทร์เต็มดวง นางเอกเลยกลับไปหาเหมยวีซ่านที่ห้อง ซึ่งอีกฝ่ายก็กำลังพูดคุยอยู่กับซิงซื่อ ซิงซื่อเอาเต้าหู้เหม็นมาให้ หลอกถามความเป็นมาของเหมยวีซ่าน แต่นางตอบว่านางจำเรื่องราวในสมัยเด็กไม่ค่อยได้ เหมยวีซ่านกลั้นใจกินเต้าหู้เหม็น ก่อนจะแอบออกไปอาเจียนด้านนอก ในตอนนั้น นางเอกกลับมาพอดี ซิงซื่อหลบนางเอก นางเอกพุ่งเป้าไปที่เต้าหู้เหม็น เพราะคิดว่าเหมยวีซ่านเตรียมไว้ให้ตน จำได้ด้วยซ้ำว่าเต้าหู้เหม็นนี้มาจากร้านไหน ซิงซื่อแปลกใจ นางเอกรู้ได้อย่างไร ก่อนจะได้ยินนางเอกพูดประโยชน์ต่อมาบอกเหมยวีซ่านว่า พวกเรารีบอาศัยคืนพระจันทร์เต็มดวง สลับร่างกันอีกครั้งเถอะ ในตอนนั้น เหมยวีซ่านเดินกลับเข้ามาในห้อง สิงซื่อจึงออกมาจากที่ซ่อนแล้วขอตัวกลับ นางเอกกระวนกระวายใจ เมื่อครู่นางพูดเรื่องสลับร่างออกไป สิงซื่อต้องได้ยินแน่ เหมยวีซ่านบอกนางเอก เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าประหลาดใจ เขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้ แต่นางหวั่นใจที่เขามาหาในวันนี้มากกว่า เหมือนเขากำลังตามสืบภูมิหลังของนางเอกอยู่ นางเอกบอกว่า นับตั้งแต่ที่นางขโมยไข่มุกนั้น ชีวิตของนางก็มีแต่เรื่องแปลกๆ สิงซื่อแปลก นักฆ่าสาวคนนั้นก็แปลกเช่นเดียวกัน ขุนนางในราชสำนัก รู้ว่าช่วงนี้ พระเอกกำลังลุ่มหลงนางเอก พวกเขาคิดป้ายสีนางเอกบอกว่า วางยาเสน่ห์ปลุกปั่นให้ชีวิตของพระเอกอยู่ไม่เป็นสุข พระเอกได้รับรายงานเรื่องนี้ โมโหเป็นอย่างมาก นางเอกมาหาเขาพอดี เขากลัวว่านางจะเห็นรายงาน จึงได้ปกปิดไว้ แต่สุดท้ายนางเอกก็รู้จนได้ พระเอกปลอบใจนาง อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาเก็บใส่ใจ นางเอกบอกไม่เป็นไร นางรู้ตัวเองดี แต่ลับหลังพระเอก นางเอกรู้สึกเสียใจไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีข่าวนินทาว่า นางไม่คู่ควรกับพระเอก นางเอกเดินเหม่อจนมาถึงที่ตากยาของราชครูโจว และยังซุกซนจนล้ม เป็นไปเย่ที่เข้ามาช่วยนางเอก พระเอกเห็นเหตุการณ์อยู่ไกลๆ เขารู้สึกไม่พอใจ มาอุ้มนางเอกกลับ ไปเย่มองทั้งหนักใจทั้งดีใจ หนักใจที่พระเอกกับนางเอกมีใจให้กัน แต่ก็ดีใจหากพระเอกชอบนางเอก คำทำนายของเขาก็จะไม่เป็นจริง สิงซื่อมาโรงฝึกศิลปะการต่อสู้อู่เออร์ พบแม่ทัพหวัง ถามเกี่ยวกับไข่มุกเย่หลิง สามารถทำให้คนสลับร่างกันได้หรือไม่ แม่ทัพหวังจึงเล่าว่า เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ไข่มุกถูกฝ่าบาทในตอนนั้น พระราชทานให้ราชบุตรเขย ราชบุตรเขยหลงรักองค์หญิงอย่างมาก ก็เลยใช้ไข่มุกทำที่รัดเกล้าให้กับนาง ด้วยเหตุนี้จึงได้นำไข่มุกเข้าไปในเมือง ตามหาช่างอัญมณีที่มีชื่อเสียง เรื่องนี้ผ่านไปไม่นาน นิสัยของราชบุตรเขยก็เปลี่ยนไปมาก บ้าบ้าบอๆทั้งวัน ช่างอัญมณีนั้นยังตะโกนไปทั่วว่า เขาต่างหากที่เป็นราชบุตรเขย ต่อมาทุกคนบอกว่าเขาเป็นบ้า นางเอกเก็บข้าวของกลับที่พักตน พระเอกถามทำไมต้องไปด้วย นางตอบว่า หลีกเลี่ยงคำพูดนินทาคน พระเอกบอกนางเอกไม่ต้องสนใจคำพูดพวกนั้น แต่นางเอกอยากกลับ นางยังบอกด้วย นิสัยของนางไม่เหมาะกับเขา นางไม่มีระเบียบ ไม่รู้จักขนบธรรมเนียม และที่สำคัญ นางไม่เคยคิด ที่จะอาจเอื้อมคว้าเขามา พระเอกคิดว่านางเอกไม่รัก จึงยอมให้นางจากไป นับตั้งแต่นั้น นางเอกก็ไม่ไปที่สำนักศึกษาเลย พระเอกรอเจอนางทุกวัน เขามาถามจากผู้ดูแล ได้ความมาว่า เหตุผลที่นางเอกไม่มา เพราะถูกฮองเฮานำตัวไปอบรมสั่งสอนมารยาท นี่ถือเป็นการเตรียมตัวสำหรับการแต่งตั้งเป็นพระชายา พระเอกอดยิ้มไม่ได้เมื่อได้ยินแบบนี้ ฮองเฮาเห็นแก่ที่นางเอกเคยช่วยชีวิตพระเอกไว้จากลานประหาร จึงจะยอมเหนื่อยใจฝึกฝนนางเอกเสียหน่อย หากทำออกมาได้ดี นางเอกจะถูกคัดเลือกให้เป็นพระชายารัชทายาท จะได้ต้านการยื่นเรื่องกล่าวหาของขุนนางในราชสำนักด้วย เมื่อนางเอกมาถึง ฮองเฮาก็วางท่าใส่นาง ขอดูผลงานปักผ้า ที่สั่งให้นางเอกไปฝึกเมื่อวาน ปรากฏว่านางเอกปักออกมาได้เหมือนห่านยักษ์ยิ่งนัก แทนที่จะเป็นยวนยางคู่ ฮองเฮาจึงสอนบทเรียนต่อไปให้ ให้นางกำนันนำแจกันเข้ามาสอนให้นางเอกเทินบนหัว ผลสุดท้าย แจกันที่ถูกนำมาแตกหมดเกลี้ยง จนเกือบโดนเท้าของพระเอกที่มาหาพอดี ฮองเฮาจึงเข้าสู่บทเรียนต่อไป ได้ยินมาว่านางเอกเก่งกาจดีดพิณเดินหมากวิชาการวาดภาพ ให้นางเลือกสักอย่าง มาแสดงความสามารถ แต่ไหนนางเอกจะทำได้ เพราะนี่ไม่ใช่ตัวนาง นางเอกจึงเลือกวางหมาก แข่งกับฮองเฮา โดยมีพระเอกบอกใบ้อยู่ข้างๆ แต่นางเอกก็ยังเล่นผิดพลาดครั้งใหญ่ จนพระเอกต้องคว้าตัวนางเอกและวิ่งหนีไปจากฮองเฮา ฮองเฮาพูดตามหลัง คนเช่นนางเอก ไม่มีวันเป็นพระชายาองค์รัชทายาทได้ นางเอกขอบคุณพระเอกที่ช่วยเหลือนางในวันนี้ พระเอกคิดว่านางเอกชอบผู้ชายอ่อนโยนเช่นไปเย่ ดังนั้นเขาจึงเริ่มฝึก วันต่อมายังแต่งตัวเหมือนไปเย่ไม่ผิดเพี้ยน ไปเรียนที่สำนักศึกษา อีกไม่กี่วันจะเป็นเทศกาลซีซี ทางสำนักศึกษาประกาศให้ทุกคนลาหยุดเรียนได้ แล้วออกไปเที่ยวงานนอกวัง ทุกคนต่างพากันเฮลั่นเสียงดัง พระเอกก็วางแผนเซอร์ไพรส์นางเอก ไปเย่ทำนายกระดองเต่าพบว่า ประเทศจะล่มสลาย พระเอกจะถูกเนรเทศ วิธีแก้มีเพียงวิธีเดียว คือนางเอกร่างจริงต้องตาย ลูกน้องของไปเย่อาสาไปทำ คืนนี้งานเทศกาลคึกคักเป็นอย่างมาก เหมยวีซ่านถูกเด็กคนหนึ่งล่อลวงไปหาคนที่จะฆ่านาง แต่สายตาของนางเหลือบไปเห็นซิงซื่อซะก่อน นางเลยเอาเงินให้เด็กคนนั้น ก่อนจะวิ่งตามซิงซื่อไป ส่วนนางเอกก็ถูกพระเอกเซอร์ไพรส์ เขาสั่งคนจุดดอกไม้ไฟเพื่อนาง ถามนางว่าชอบไหม นางเอกพยักหน้าตอบรับ พระเอกเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ปีต่อๆไป เขาจะเตรียมดอกไม้ไฟไว้ให้ นางเอกจับมือพระเอก ถามเขาว่า หากนางกับเหมยวีซ่านไม่ได้สลับร่างกัน นางเอกยังถามไม่ทันจบ พระเอกก็ตอบว่า เขาก็จะยังชอบนางอยู่ดี แม้ว่านางจะเป็นยังไง เขาก็ชอบนางตลอดไป พระเอกดึงนางเอกเข้ามาจูบ ซิงซื่อนัดพบกับพรรคพวกของเขา พูดคุยกันเรื่องตามหาตัวองค์หญิงเจอแล้ว นางอยู่ในพระราชวัง ในตอนนี้มีสถานะคือบุตรีของอัครเสนาบดี ชีวิตของนางมีความเกี่ยวพันกับไข่มุก เรื่องด่วนในตอนนี้ พวกเราต้องพาองค์หญิง และสาวรับใช้ของนางออกจากวัง นักฆ่าสาวแย้งว่า เรื่องสาวรับใช้ คงเป็นความชอบส่วนตัวของซิงซื่อมากกว่า เขาจึงบอกนาง หากคิดเช่นนั้น ก็ไม่ต้องเข้าร่วมกับเขา นางจึงได้เดินหนีไป เหมยวีซ่านที่แอบฟังอยู่ เดินเหยียบกิ่งไม้ ซิงซื่อหันไปถามว่าใคร เมื่อรู้ว่าเป็นนาง ทั้งสองคนก็มานั่งคุยกัน ซิงซื่อเล่าเรื่องทุกอย่างให้เหมยวีซ่านฟัง เขายังบอกว่า เรื่องที่เขาวางแผนจะพานางทั้งสองคนหนีกลับเซิงตง เขาอยากให้นางไปกับเขาด้วย เหมยวีซ่านปฏิเสธ นางเป็นลูกอัครเสนาบดี จะให้หนีไปกับแม่ทัพแคว้นศัตรูได้อย่างไร นางบอกให้เขาพานางไปส่งที่ตำหนักบูรพา นางจะไปรอนางเอกที่นั่น แต่ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่า ลูกน้องของไปเย่แอบตามดูอยู่ พระเอกนางเอกนั่งรถม้ากลับเข้าวัง เขาจึงถามนางว่า ยินดีอยู่ข้างกายเขาตลอดไปหรือไม่ นางเอกซบไหล่พระเอกเป็นคำตอบ ทันทีที่เหมยวีซ่านแยกจากซิงซื่อกลับถึงที่พัก ไปเย่ก็บุกมาหานางหมายสังหาร นางจึงบอกเรื่องที่นางกับนางเอกสลับร่างกันให้เขาฟัง นั้นยิ่งทำให้ไปเย่อยากสังหารนางมากขึ้น เพราะนางเอกจะได้อยู่ในร่างของบุตรีอัครเสนาบดีต่อไป ซิงซื่อรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เขามาหาเหมยวีซ่านช่วยนางไว้ และยังได้ต่อสู้กับไปเย่และลูกน้องของเขา เขาจูงมือเหมยวีซ่านวิ่งหนี มาเจอพระเอกนางเอกที่กลับมาพอดี เหมยวีซ่านวิ่งไปหานางเอกเหมือนขอที่พักพิง พระเอกเห็นการกระทำที่อุกอาจของไปเย่ เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก อีกฝ่ายเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บอกให้ไปเย่หยุด ไปเย่กลับบอกว่า เขากำลังทำเพื่อพระเอกนางเอก เขารู้เรื่องที่นางเอกกับเหมยวีซ่านสลับร่างกันแล้ว ในยามนี้ พระเอกเหมือนไม่รู้จักไปเย่ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร นางเอกบอกให้พวกเขาหยุดได้แล้ว จากนั้นนางก็แกล้งเป็นลม เพื่อหยุดความตึงเครียดนี้ ซิงซื่อถูกพาตัวมาทำแผล เนื่องจากเมื่อครู่ ตอนที่สู้กับไปเย่ เขาได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย เหมยวีซ่านอยู่ดูแลเขา พูดกับเขาว่า ในเมื่อรู้แล้วว่านางไม่ใช่องค์หญิง เหตุใดยังต้องเสี่ยงตายเพื่อนางด้วย ซิงซื่อตอบว่า เขาไม่อยากเห็นนางได้รับบาดเจ็บ ซิงซื่อถามนาง ในเมื่อไปเย่รู้ว่านางไม่ใช่นางเอก แล้วเหตุใดถึงต้องสังหารด้วย เหมยวีซ่านตอบว่า คงเพราะไปเย่อยากทำให้ร่างนี้หายไป หากร่างนี้ตาย คำทำนายก็จะไม่เป็นจริง ซิงซื่อจึงโน้มน้าว สมควรให้นางทั้งสองออกจากวังได้แล้ว เหมยวีซ่านปฏิเสธเขา นางหวังว่าเขาจะไม่พูดเรื่องนี้อีก จากความผิดที่ก่อ ไปเย่ถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ตำหนัก ห้ามออกไปไหนครึ่งปี มีองครักษ์คอยเฝ้าตลอดทั้งวันทั้งคืน นางเอกรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก นางเป็นเพื่อนกับไปเย่ แต่ไม่คิดเลยว่า คนที่เขาอยากฆ่าคือเหมยวีซ่าน พระเอกปลอบใจนาง ดึงนางเอกเข้ามากอด ในตอนนั้นเหมยวีซ่านกลับมาพอดี ทั้งสามจึงมานั่งคุยกัน พระเอกถามว่า เขาอยากรู้ความเห็นของทั้งสองคนเรื่องการสลับร่าง ช่วงนี้เหมยวีซ่านไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว หากนางอยากออกจากวัง เขาก็ไม่ขัด นางเอกกลับไม่ให้ไป ไม่ว่าเหมยวีซ่านจะอยู่ที่ใด พวกนางทั้งสองคนก็จะอยู่ด้วยกัน พระเอกมองดูความสัมพันธ์ของพวกนาง เหมือนพี่น้องไม่ผิดเพี้ยน สิงซื่อแอบมาหานางเอกกับเหมยวีซ่าน นัดพวกนางไปพบที่นอกเมืองในวันพรุ่งนี้ เขาคิดว่า ถึงเวลาที่นางเอกควรรู้ความจริงได้แล้ว ว่าตัวเองคือใคร ส่วนนางเอกจะตัดสินใจอยู่หรือไป เขาจะไม่ฝืนใจพวกนาง พระเอกมาทวงคำตอบจากนางเอก เรื่องที่เขาสารภาพรักกับนางไป นางมีคำตอบเช่นไร นางเอกใช้ดอกไม้มาวางเป็นรูปหัวใจ แทนคำตอบ พระเอกดีใจมาก หลังจากนั้น เขาจึงไปเข้าเฝ้าฮองเฮา เพื่อขอให้พระราชทานงานมงคลสมรสให้ ฮองเฮาโมโหมาก คุณสมบัติเช่นนางเอก จะเป็นพระชายาได้อย่างไร พระเอกจึงถามว่า คุณสมบัติแบบไหน เพียงเพราะปฏิบัติตัวตามขนบธรรมเนียมอย่างนั้นหรือ ตัวเขาเองเห็นว่านางเอกเหมาะสม นางปกป้องเขา ปกป้องเพื่อนพ้อง ฮองเฮาจึงอนุญาตให้พระเอกรับนางเอกเป็นอนุได้ พระเอกตอบว่า เช่นนั้น หากไม่ให้นางเอกเป็นพระชายา เขาก็จะไม่แต่งงานไปตลอดชีวิต ฮองเฮาบอกพระเอกด้วยความโมโห เรื่องนี้พอแค่นี้ก่อน รอนางกลับไปปรึกษาฮ่องเต้ ค่อยว่ากันอีกที สิงซื่อพานางเอกมาเคารพบรรพบุรุษ บอกกับนางว่า นางคือองค์หญิงแห่งแคว้นเซิงตง นางเอกหัวเราะด้วยความขำขัน นึกว่าถูกอำ นางโตมาในตรอกเล็กๆของเมือง จะเป็นองค์หญิงได้อย่างไร สิงซื่อกลับไม่มีท่าทีเหมือนอำ นางเอกเลยถามเขาว่าเป็นเรื่องจริงหรือ สิงซื่อตอบว่าจริง จากนั้นได้เล่าเรื่องราวของนางเอก ในตอนที่แคว้นล่มสลายให้ฟัง รวมถึงในหีบที่ใส่นางเอกมามีอะไรบ้าง นางเอกถาม แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการที่ไปเย่ต้องการสังหารเหมยวีซ่าน สิงซื่อตอบว่า คนที่ไปเย่อยากสังหารไม่ใช่เหมยวีซ่าน แต่เป็นนางเอกต่างหาก ยังจำคำทำนายได้หรือไม่ องค์รัชทายาทจีซี จะตกหลุมรักองค์หญิงแห่งเซิงตง จนจีซีถูกทำลาย นางเอกตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน สิงซื่อบอกให้นางเอกกลับเซิงตงไปพร้อมกับเขา แต่นางเอกไม่กลับ นางจะไปเพื่ออะไร สิงซื่อตอบว่า ตอนนี้ทุกคนกำลังรอนางเอก กลับไปสร้างบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ นางเอกเดินออกจากที่นั่นทั้งน้ำตา โดยมีเหมยวีซ่านคอยปลอบใจ นางเอกเล่าให้อีกฝ่ายฟังว่า นางไม่ใช่เด็กกำพร้าอีกแล้ว ท่านแม่ทิ้งนางไป เพราะอยากปกป้องนาง นางเอกถามเหมยวีซ่าน คำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เหมยวีซ่านตอบว่า นางหวังว่าจะไม่เกิดขึ้น นางเอกกังวลใจ หากพระเอกรู้ว่านางเป็นใคร เขาจะสังหารนางหรือไม่ ซิงซื่อบอกว่านางเอกอยู่ในอันตราย การพบกันระหว่างนางเอกกับพระเอก คือการพบกันของศัตรู ระหว่างนางกับบัลลังก์คิดว่าพระเอกจะเลือกอะไร โปรดไตร่ตรองให้ดีแล้วกลับเซิงตงไปพร้อมกับเขา นางเอกปฏิเสธ เหมยวีซ่านกุมมือนางเอก เรื่องที่พระเอกทูลของานมงคลสมรส คนทั้งสำนักศึกษารู้กันหมดแล้ว เพียงแต่ยังไม่รู้ว่า สตรีผู้โชคดีนั้นเป็นใคร สาวๆต่างมโนว่าเป็นตน ทุกคนต่างมารุมล้อมถามจากพระเอก แต่พระเอกไม่บอก รอลุ้นกันเอาเอง ขณะที่นางเอกกลับรู้สึกเศร้าใจ นางมีท่าทีผลักไสพระเอก ในตอนที่เขาเข้าใกล้ พระเอกไม่เข้าใจว่านางเอกเป็นอะไร คืนนี้เขาเลยนอนไม่หลับทั้งคืน ตอนเช้าลุกขึ้นมาทำน้ำแกงแพะให้นาง นางกลับไม่กินเมินเฉยใส่ ทำให้พระเอกโมโหมาก กลับมาทำลายข้าวของที่ตำหนักตน ไปเย่กำลังคิดว่า เขาจะทำเช่นไรดี เรื่องทุกอย่างถึงจะจบลงอย่างสวยงาม โดยที่ไม่มีผลกระทบกับพระเอกและนางเอก จนเขานึกออกแผนหนึ่ง ก็คือให้นางเอกจากไปซะ แบบนี้ก็จะไม่มีใครเป็นอะไรแล้ว พระเอกมาง้อนางเอก ถามนางเกิดอะไรขึ้น เหตุใดถึงเย็นชาใส่เขา บอกได้หรือไม่ นางเอกเลือกที่จะไม่พูด เดินหนีพระเอก ไปเย่ส่งข้อความถึงนางเอก ในขณะที่ซิงซื่อเตรียมเส้นทางหนีแล้ว พระเอกเอาอารมณ์มาระบายลงกับลูกธนู ในตอนนั้นจู่ๆฟ้าก็ปั่นป่วน เพียงไม่นานฝนก็ตก ขันทีบอกให้พระเอกเข้าไปหลบฝน แต่เขายังคงดันด้นยิงธนูต่อไป มีเทียบเชิญจากฮองเฮา ส่งมาให้คุณหนูทุกคนเข้าร่วมงานเลี้ยงวันใกล้พระจันทร์ในคืนพรุ่งนี้ นางเอกเปิดจดหมายไปเย่อ่าน เขานัดนางไปพบที่จวน สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายนาง นางเอกจึงยอมไป เขาได้สารภาพรักกับนาง บอกให้นางเอกออกจากวังไปด้วยกัน เขายินดีจะดูแลนางไปตลอดทั้งชีวิต ทำแบบนี้เพื่อช่วยพระเอกด้วย นางเอกตอบว่านางไม่ไป นางเห็นเขาเป็นสหายมาโดยตลอด ในใจของนางมีคนอื่นอยู่แล้ว นางรู้ว่าต่อไปควรทำเช่นไร ระหว่างที่นางเอกกลับ ได้ยินนางกำนัลพูดคุยกันว่า พระเอกถูกฮองเฮาลงโทษ คุกเข่ากลางสายฝน ตอนนี้ป่วยกลับไปพักที่ตำหนักบูรพาแล้ว ด้วยความเป็นห่วง นางเอกไปหาพระเอก เขาไปในห้องนอนบอกลาเขาในใจ นางไม่อาจอยู่กับเขาได้ นางเอกจูบลาพระเอกทั้งน้ำตา น้ำตาของนางหยดใส่หน้าเขา เมื่อพระเอกตื่น นางเอกก็หาที่หลบ มีขันทีวิ่งมาบอกข่าวแก่พระเอกว่า ฮ่องเต้ประชวร ทุกคนในตำหนักจึงวุ่นวายกันมาก รีบไปดูอาการฮ่องเต้ นางเอกมาหาซิงซื่อ ถามเขาถึงเรื่องออกจากวัง ซิงซื่อตอบว่ากำหนดคืออีกครึ่งเดือนข้างหน้า ขอให้นางเอกเตรียมพร้อมด้วย นางเอกพยักหน้าตอบรับ คืนนี้มีงานเลี้ยง นางเอกและทุกคนเข้าร่วม ยังย่างเอาใจพระเอก รินสุราให้เขา และขอนั่งข้างๆ พระเอกประชดนางเอก จึงอนุญาตให้นางนั่งได้ ยามฮองเฮาเสด็จมา ทุกคนพร้อมหน้ากันทำความเคารพ จากนั้น ฮองเฮาได้ประกาศให้ทุกคนรู้กันทั่ว ว่านางเอกคือคนที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นพระชายาขององค์รัชทายาท เป็นพระเอกที่ไปกดดันพระนางวันก่อน หากเขาไม่ได้นางเอกเป็นพระชายา เขาจะขอออกจากตำแหน่งรัชทายาท ฮองเฮาจำใจยอม นางเอกรู้สึกว่า เรื่องทุกอย่างมันเริ่มที่จะบานปลายแล้ว ยามฮองเฮาถามนางว่าเต็มใจหรือไม่ นางเอกไม่ตอบกลับวิ่งหนี พระเอกตามนางเอก ถามนางว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นางเอกตอบว่านางบอกไม่ได้ แต่พวกเราสองคนไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ พระเอกจึงถาม เช่นนั้นที่ผ่านมาคืออะไร เมื่อคืนเขาฝันเห็นนางด้วย ฝันเห็นนางในแบบที่อ่อนโยน นางเอกกลับบอกพระเอกว่า ให้เขาแต่งตั้งคนอื่นเป็นพระชายาเถอะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่นาง พระเอกบอกว่า พระราชโองการประกาศลงมาแล้ว หากไม่แต่ง นางจะเดือดร้อน นางเอกตอบว่า ต่อให้ขัดราชโองการ ต้องบั่นหัวของนาง นางก็ไม่อาจอยู่กับเขาได้ พระเอกรู้สึกเจ็บปวดมาก เขาจำใจบอกลานาง เพราะรู้ถึงรั้งนางเอกก็ไม่กลับมาอยู่ดี วันต่อมานางเอกจะหนีออกจากวัง แต่ไม่สำเร็จ ถูกทหารจับได้พาตัวนางกลับมาที่พัก สั่งให้เหมยวี่ซ่านดูแลนางเอกให้ดี ท่านพ่อของเหมยวี่ซ่านมาเยี่ยมหลังจากรู้ข่าว เรื่องที่ลูกสาวตนถูกแต่งตั้งให้เป็นพระชายาองค์รัชทายาท นางเอกซึ่งอยู่ในร่างเหมยวี่ซ่าน ขอให้เขายกเลิกการอภิเษกสมรสในครั้งนี้ นางจึงถูกพ่อบ่น คิดแบบนั้นได้อย่างไร คนอื่นเขาอยากเป็นกันแทบตาย จากนั้นพ่อก็วกเข้าเรื่องพี่ชายน้องชายที่บ้าน ตำแหน่งงานทั้งหลาย เหมยวี่ซ่านรู้ได้ในทันที พ่อไม่ได้มาหานางเพราะอยากเยี่ยม แต่เพื่อจุดประสงค์อื่นต่างหาก นางจึงไล่เขากลับ โดยมีนางเอกช่วย นางเอกถามเหมยวี่ซ่านว่า ไม่เป็นไรใช่ไหม อีกฝ่ายตอบว่าไม่เป็นไร แม้ว่านางจะเป็นลูกแท้ๆ แต่พวกเขากลับไม่เคยเห็นนางเป็นลูกสาวเลย ตั้งแต่ที่นางเอกถูกแต่งตั้ง มีคนหลายคนเอาของมาให้นางเอกที่เรือนพักเพื่อเอาใจ เหมยวีซ่านบอกให้นางเอกทนๆไปก่อน เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น ขณะที่ไปเย่รู้ข่าวเรื่องนางเอกถูกแต่งตั้งเป็นพระชายา เขาตกใจมาก สิงซื่อมาหานางเอก หารือเรื่องการออกจากวัง และยังชวนเหมยวีซ่านไปด้วยกัน แต่หากนางไม่เต็มใจ เขาจะพานางไปส่งที่จวนอัครเสนาบดี อธิบายเรื่องราวการสลับร่างระหว่างสองคนให้ที่บ้านของนางฟัง ถึงตอนนั้นก็คงไม่เป็นไรแล้ว เหมยวีซ่านกลับตอบว่า นางจะไปด้วย ถึงอย่างไร ที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้นางอาลัยอาวรณ์อีกต่อไป เรื่องที่บ้าน หากไม่ใช่เพราะตำแหน่งพระชายา เกรงว่าพวกเขาคงลืมว่ามีนางอยู่ นางเอกจำต้องหนีออกจากวัง ก่อนงานมงคลสมรสจะเริ่ม ไปเย่ส่งจดหมายหาพระเอก นัดมาพบที่จวน บอกพระเอกว่า พระเอกไม่สมควรแต่งงานกับนางเอก พระเอกโมโหขึ้นมา ทำไมใครๆ ต่างก็ขัดขวางความรักระหว่างเขากับนางเอก พระเอกคิดว่าเหตุผลที่ไปเย่ขัดขวาง เป็นเพราะอีกฝ่ายก็ชอบนางเอกเหมือนกันใช่ไหม ไปเย่ตอบว่าใช่ แต่ที่เขาขัดขวางไม่ใช่เพราะเหตุนี้แน่นอน พระเอกเก็บความสงสัยทั้งหมดกลับมาที่ตำหนักบูรพา เพราะอะไรกันแน่ ทั้งนางเอกทั้งไปเย่ล้วนเป็นไปกันหมด เรื่องนี้สงสัยเขาต้องลงไปสืบด้วยตัวเอง พระเอกไปที่คุก สั่งให้ทหารนำตัวลูกน้องของไปเย่ที่ถูกขังออกมาถามความจริง คนผู้นี้อยู่ในจวนไปเย่มาเป็นสิบปี ย่อมรู้เรื่องราวดีแน่นอน แต่เขาไม่ยอมเล่า พระเอกจึงเอาชีวิตไปเย่มาขู่ อีกฝ่ายซึ่งนับถือไปเย่มาก ไม่อาจให้ใครมาสังหารนายตนได้ สุดท้ายคนผู้นี้จึงยอมเปิดปากบอกว่า สาวรับใช้ของนางเอกคนนั้น คือองค์หญิงแห่งแคว้นเซิงตง หลังฟังจบ พระเอกเข้าใจเรื่องทุกอย่างได้ในทันที พระเอกคิดไม่ออกเลยว่า ต่อไปเขาควรจะทำเช่นไรดี วันต่อมา เขาจึงส่งทหารมาเชิญนางเอกไปที่ตำหนักบูรพา ขังนางไว้ในตำหนัก เหมยวิซ่านร้อนใจ เกรงว่าพระเอกจะรู้เรื่องฐานะของนางเอกแล้ว นางมาปรึกษาซิงซื่อ ซิงซื่อบอกว่า เขาจะส่งนางออกจากวังก่อน ส่วนนางเอกเขาจะหาทางอีกที นางเอกทุบประตูด้วยอารมณ์หงุดหงิด บอกคนข้างนอกปล่อยนางออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่นานจากนั้น ซิงซื่อแอบมาส่งข้อความบอกนางเอกว่า เขาพาตัวเหมยวิซ่านออกจากวังแล้วไม่ต้องเป็นห่วง พระเอกมาหานางเอก เมื่อเปิดประตูเข้าไป พบว่านางนั่งหลับ เขาจึงอุ้มนางไปพักบนเตียง ซิงซื่อเตรียมระดมพลบุกเข้าวังพาตัวนางเอกจากไป ส่วนไปเย่เขารู้เรื่องที่พระเอกอาจรู้แล้วว่านางเอกเป็นใคร จึงได้มาขอเข้าเฝ้า เพื่อร้องขอความเมตตาให้นางเอก พระเอกบอกว่าเขาไม่มีวันทำร้ายนางเอก ที่เขาให้นางเอกมาอยู่ตำหนักบูรพา เพราะอยากปกป้องนาง ไปเย่ตอบว่า พระเอกควรนึกถึงแคว้นมากกว่า ไปเย่ร้องขอให้พระเอกอนุญาตให้เขาพานางเอกออกจากวัง แน่นอนว่าพระเอกไม่ยอม ไล่ไปเย่กลับไป ไปเย่จึงขอพบนางเอกเป็นครั้งสุดท้าย ยามได้พบกัน ไปเย่พยายามปั่นให้นางเอกหนีไปกับเขา แต่นางเอกบอกว่านางไม่ไป พระเอกนั้นเขาไม่มีวันทำร้ายนางหรอก นั่นทำให้ไปเย่โมโห ถึงอย่างไร เขาก็จะจับพระเอกกับนางเอก แยกออกจากกันให้ได้ วันต่อมาระหว่างที่พระเอกประชุมกับขุนนางในท้องพระโรง ไปเย่จึงปรากฏตัว พร้อมกับกล่าวว่า เขาหาตัวองค์หญิงแคว้นเซิงตงพบแล้ว คนคนนั้นก็คือนางเอก ลูกสาวของอัครเสนาบดีเหมย นางได้สลับร่างกับนางเอก นอกจากนี้ เขายังเห็นจากนิมิตว่าพระเอกจะตายด้วยฝีมือของนางเอก พระเอกโกรธไปเย่ที่กล้ามาพูดเรื่องนี้ แต่ทำอะไรไม่ได้ เพียงแป๊บเดียว เรื่องแบบนี้ก็ถูกเป่าประกาศกระจายไปทั่ววังหลวง ทุกคนตั้งข้อสงสัยจะเป็นไปได้อย่างไร นางเอกเป็นเพียงสตรีตัวเล็กๆ แม้คนในสำนักศึกษาอาจจะไม่ชอบนางเอกเท่าไหร่ แต่ยามนี้นางเอกได้รับความเดือดร้อน ที่ผ่านมาทุกคนต่างก็เห็น ในตอนที่ไปล่ากระต่าย นางเอกยังสงสารกระต่าย หรือแม้แต่ยิงธนู นางเอกก็ยังทำไม่เป็น แล้วจะสังหารพระเอกได้อย่างไร พวกเขาจึงรวมหัวกัน แสดงความคิดเห็นว่าจะช่วยนางเอกอย่างไรดี ขุนนางมากมายต่างมาประท้วงที่ตำหนักของพระเอก พระเอกจึงสั่งคนให้ไปไล่ แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง นางเอกรู้เรื่องเหล่านี้จากนางกำนัลที่มาส่งอาหาร นางอดโมโหไม่ได้ ลุกขึ้นมาทำลายข้าวของในตำหนักที่ตนอยู่ แต่สุดท้ายก็ได้รับบาดเจ็บเอง นางกำนัลจึงมาบอกพระเอก พระเอกเลยเตรียมพร้อมนำกล่องยาไปหานางเอกที่ห้อง ทำแผลให้นาง ไม่นานจากนั้น ฮองเฮาพร้อมกับเหล่าองครักษ์ได้มาหาพระเอกถึงตำหนัก แจ้งเจตนาว่าพวกเขาต้องการพาตัวนางเอกไป นางเอกถูกนำตัวมาพบฮองเฮา ขุนนางต่างตะโกนให้ประหารนางเอกซะ พระเอกจึงเดินเข้าไปหานางเอก ฮองเฮาบอกว่านางรู้ว่าพระเอกจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฮองเฮาบอกให้พระเอกประหารนางเอก พระเอกจึงหยิบดาบออกมา นางเอกคิดว่าเขาจะทำจริงๆ นางจึงหลับตาลง แต่ที่ไหนได้ พระเอกตัดผมของนางเอกกับผมของเขา นำมามัดกัน ประกาศให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นรู้ทั่วกันว่า นางเอกคือพระชายาของเขา เล่นเอาทุกคนในที่แห่งนั้น ตกตะลึงไปตามๆกัน พระเอกบอกนางเอกว่าเขาไม่มีวันทำร้ายนาง ฮองเฮาโมโหมาก สั่งทหารนำตัวนางเอกไปขัง นางเอกจึงตะโกนเอะอะโวยวายอยู่ในคุกเสียงดังสนั่น จนผู้คุมต้องใช้มืออุดหู ไม่นานจากนั้น เพื่อนๆในสำนักศึกษาก็ได้แอบเข้ามาหานางเอก นางเอกคิดว่า พวกเขามาเยาะเย้ย แต่ที่ไหนได้มาเยี่ยมนางต่างหาก พร้อมของกินบำรุงร่างกาย ก่อนจะบอกลากัน เพราะกลัวถูกจับได้ว่าแอบเข้ามา หลังทุกคนจากไป เป็นพระเอกที่มาหานางเอกต่อ นางกระโดดกอดเขาด้วยความคิดถึง เขาขอโทษที่ไม่ได้มาเยี่ยมเลย ยังบอกว่าเขากำลังเตรียมการจะพานางออกจากวังไปซ่อนตัวที่อื่น แล้วค่อยรับกลับมาทีหลัง หากแผนการเป็นไปด้วยดี พรุ่งนี้นางก็จะได้ออกจากวัง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอย หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า